ธรรมะสวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับข้าว วันนี้คุณครูดาวก็เลยจะพาทำเมนูที่เกี่ยวกับข้าว เด็กๆอยากรู้ไหมว่าคุณครูจะพาทำอะไร อยากรู้ไหมคะ ดูอุปกรณ์ของเราก่อน อันดับแรกเลย นี่ก็คือ ข้าว เป็นข้าวแบบไหนคะ ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ใครเอามาเอ่ย เด็กๆทุกคนเอามาหมดเลย เราก็จะมีส่วนประกอบต่อมาก็คือ อันนี้คือ ลำไยที่คุณครูแกะเมล็ดออกแล้วนะคะ ต่อมาก็จะมี อันนี้อะไร
น้ำมะพร้าว
น้ำกะทิ อันนี้เขาเรียกว่าน้ำกะทิกล่อง
น้ำกะทิกล่อง
น้ำกะทิเป็นกล่อง แล้วก็มี น้ำตาล อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลทรายแดง แต่ถ้าเป็นสีขาวเราจะเรียกว่าน้ำตาลทรายขาว อันนี้เป็นสีแดงเราก็เรียกว่าน้ำตาลทรายแดง แล้วก็จะมีน้ำเปล่า อันนี้คือเรียกว่าอะไร
ทับทิม
อันนี้เรียกว่าทัพพี แต่ถ้ามันเป็นแบนๆเขาเรียกว่าอะไร
ทับทิม
ถ้ามันเป็นแบนๆเขาจะเรียกว่าตะหลิว
ตะหลิว
แต่ถ้ามันเป็นโค้งๆแบบนี้เราเรียกว่าทัพพี อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตักไว้คนได้ แต่ถ้าทอดเราจะใช้เป็นตะหลิว เก่งมากค่ะ แล้วก็จะมี
กรรไกร
กรรไกรเอาไว้ทำอะไร
ไว้ตัด
กรรไกรมีไว้ตัด เอาไว้ตัดกะทิกับตัดน้ำตาลนะคะ แล้วก็มี
แก้วน้ำ
อันนี้เป็นถ้วยเล็กนะคะสำหรับใส่อาหาร แล้วก็มีช้อน ช้อนเอาไว้ทำอะไร
ไว้ตัก
ไว้ตักอาหารนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว Are you ready?
Yes.
Yes. ก่อนอื่นคุณครูก็ต้องเปิดไฟก่อนเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเติมน้ำให้เล็กน้อย เพื่อไม่ให้ติดกระทะนะคะ เด็กๆลองคอยดูแล้วนะคะ ก็รอให้กระทะเดือดก่อนแป๊บนึงนะคะ กระทะร้อนก่อน เริ่มร้อนแล้วนะคะ คุณครูก็จะตัก เขาเรียกอะไรนี่ กะทิ เรียกว่ากะทิ เทใส่ลงไป เด็กๆอย่าเข้ามาใกล้นะคะ มันร้อน เทกะทิใส่ก่อนเลย เอาสงสัยเกลินอยากเท มาเทแล้ว เทลุกขึ้น เทสองมือ เอาสองมือค่ะ เทใส่ลงไป อีหวามา อีหวามา เท ใส่ลุง เทลงไป ให้หมดเลย รอให้ น้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ
น้ำกะทิ
น้ำกะทิเดือดแป๊บหนึ่ง ต่อมาเราก็จะใส่ น้ำตาลใส่น้ำตาลนะคะ
แกะน้ำตาล ใส่น้ำตาลน้ำตาล
ใส่น้ำตาลเด็กๆถอยออกไปนิดนึงค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้เพื่อนข้างหลังมา ปาวานมาเทน้ำตาลค่ะปาวาน เดินมาเลย จะได้ถือถุงน้ำตาลเทลงไป พอ เบสมา
ไป
เบสมาเร็ว เทน้ำตาล ไปโตเกียวมา โตเกียว หอมด้วยเหรอ เดี๋ยวจะให้ยี่หวาคนเบาๆค่ะ โตเกียวน้ำตาล ไปนั่ง เดี๋ยววันใหม่เอาวันใหม่มาคนบ้างวันใหม่คนบ้าง เอาหนูเทกะทิแล้วใช่ไหมคะ ถอยออกไปค่ะ
ยังไม่ได้
เด็กๆอย่ามาใกล้เตานะ หอม เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายแป๊บนึงนะคะ
ไปนั่งเดี๋ยว
หอมด้วย เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายแป๊บนึงค่ะ พอน้ำตาลละลายแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะให้ใส่ข้าวเหนียวทีละคนเด็กๆถอยออกไปก่อนค่ะให้เอาวันใหม่เอาข้าวใส่เลยค่ะ ก้อนเหนียวก็ได้ ลงไป ต่อไปปาวาน ได้ค่ะ ปาวาน
ที่จะเป็นกะทิ
ต้นหอมอนาวิน นิชา อีฟ ไอ สายลุง กัน
กันไปเรียนหน่อยบ่
มิว เนท นิก โตเกียว เบส
เบ๊แม่ลูกตัวเนี้ย อัดคลิปอัดคลิปอัดคลิปคลิปคลิป
ยี่หวา เกลิน
อัน
อันอัน อุ๋งอิง เสร็จแล้วเราจะต้มข้าวให้สุกนะคะ
เสียงใครมา โอ้ย
นี้ก็ต้มข้าวให้ ที่คุณครูให้เด็กๆเอาข้าวเหนียวนึ่งมาใช่ไหมคะ เพราะว่าเวลาต้มน่ะมันจะสุกเร็วกว่าข้าวสาร ถ้าเราเอาข้าวสารมาต้มนี่กว่าจะได้กินนานมากเลย เราไม่มีเวลา เราก็เลยใช้เป็นข้าวเหนียวนึ่งแทนก็ได้ค่ะ
โอ้
โอ้ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ได้เหนียวแล้ว
ใกล้เหนียวแล้ว น่ากินไหม
น่ากิน
น่ากินมากค่ะ
เต็มถ้วยเลยเต็มถ้วยมันนี้คุณเต็มหม้อเลย
เต็มมันกระทะ
เต็มกระทะเลย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการใส่ลำไยลงไป
ว่ากัน
ใส่ลำไยลงไป
อนุรักษ์เป็นตาแสบค่ะมันมีน้ำมันด้วย
จะแซ่บ มีน้ำลำไยด้วย
ใส่แล้วเป็นตาแสบ ปาด
แล้วก็คนให้
ซอยนู่นนี้ค่ะ
เนื้อลำไยเข้าไปในข้าว ให้ข้าวกับเนื้อลำไยผสมกัน
คนกัน แต่เดี๋ยวเขาดูในตรงนี้ตรงนี้
เข้มข้นแล้ว มันเริ่มเข้มข้นแล้วคุณครู
ที่เขาไม่ได้ตรงนี้ตรงไหน
เริ่มเข้มข้นแล้ว
อนุรักษ์ชินตรงเดียว
เราส่งมาให้นะ
ได้บอกว่าไม่กินล่ะ
เสร็จแล้วต่อไปก็ปิดไฟ รอให้มันเย็น ปิดไฟรอให้มันเย็น คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ตัก
คุณครูคะมีคน
ขนมหวานใส่ถ้วยตัวเอง
ถ้วยน้อยจังเลย ถ้วยหมดหน่อยกินหมด
มีคนกวาง ครับมองหันครับ
กินหมดไหมเนาะถ้วยนี่
กินหมดกินหมด
ก็กิน
เด็กๆถอยออกไปค่ะ
จะตักนิดเดียว
เดี๋ยวจะให้มาตักทีละคน จิบจิบจิบนกกระจิบบินมา จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบบินมา จิบจิบจิบฉันชื่อนกกระจิบ จ๊าบจ๊าบจ๊าบฉันชื่อนกกระจาบ จิบจิบจิบนกกระจิบบินไป จ๊าบจ๊าบจ๊าบนกกระจาบขอลา ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งสมาธิ วันนี้คุณครูพาทำอะไรคะ พาทำอะไรเอ่ย ข้าวเหนียวเปลือกลำไย ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะ เด็กๆยกขึ้นมาดูซิแก้วตัวเองมีอะไรบ้าง ในนั้นน่ะ มีลำไย มีข้าวเหนียว มีน้ำกะทิ มีน้ำตาลใช่ไหมคะ ไหนเด็กๆลองชิมดูสิคะว่าเป็นรสชาติยังไง อร่อยไหมคะ ไหนชูแก้วขึ้นมาดูซิ อร่อยต้องกินให้หมดเข้าใจไหมคะ